สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาแบบเปิดหน้านะทุกคนหน้าอันหล่อเหลาของพี่นะครับนี่เป็นไง
วันนี้ส่วนวันนี้น้อยเกมก็ปิดนะครับ
<laughs> วันนี้เราจะไปขุดสระนะครับผมขุดสระแล้วก็เอาดินไปขายนะครับวันนี้มากับน้องปาล์มด้วยนะครับผมสามคนนะครับ
นะครับ น้องปาล์มคนหล่อครับทุกคนครับ
กันแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ก่อนวันนี้เราขับแมคโครนะครับผม รับหน้าที่ขับแมคโคร รับบทบาทในการขับแมคโครนะครับเรา ไป
เดี๋ยววันนี้เราขับนี่เจ้าฮีโน่ห้าร้อยนี่โนนี่
จวดจวดจวด
เอ้ย
ขับแมคโครนี้เราต้องใช้สมาธิในการขับ
โอ้โห
อ่ะ วันนี้เราเอาเทรลเลอร์หางบันไดไปนะครับ เทรลเลอร์นี้แหละขึ้นง่ายนะครับผมเอาเทรลเลอร์ของเสี่ยปาล์มไปนี่ ไม่ไหวครับทุกคน <laughs> เอาเอาเอาไหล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  เอาเทรลเลอร์คู่ใจเราไปดีกว่านะครับ นี่ อันนี้ใช้เมาส์บังคับอยู่นะยังไม่ได้ใช้จอยเดี๋ยวค่อยใช้จอยขับ ตอนขุดดินแล้วกัน
ไปเดี๋ยวเรารอขับตามพี่ไม้นะทุกคนนะ พี่ไม้ขึ้นไปหมดไปละ
อู้ยเลยเลยเลย วางเลย
ครับ
มาได้แล้วมั้งนี่ พี่นี่ ไปครับเรา ออกเดินทางดีกว่า โอ้โหโคตรหนักอ่ะ มามาตามมาตามมา ปาล์มขับสิบล้อใช่ไหมอ๋อมีเลยอ๋อเกมขับอันนี้นี่มาเกมขับหกล้อ
ใช่พี่ผมขับหกล้อ
หกล้อคันใหม่ของเขานะครับเสียเกมออกหกล้อใหม่
ใช่ก็ทำชิ้นเดียวครับ
<laughs> เฮ้ยหนักเอาเรื่องนะเนี่ย รถเราหนักเอาเรื่องนะครับ
เดี๋ยวรอพวกเขาไปก่อน
ไอพี่โคตรเกลียดเลยไอมุมมองที่เด้งเข้าไปหารถเนี่ย
อ่ะพี่ขับ ขับไปทางนั้นเหรอพี่
ฮะ
มันมีทางออกอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้าผมลืมดูทางดูแต่แมปอีกละ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยมุมมองนี้มันชอบเด้งเข้าหารถ <laughs> เป็นไรไม่รู้ โอ้ขับยากมากเลย
มันนั่นแหละพี่
ฮะ
มันธรรมดา
ใช่แบบว่าเราขับขับอยู่มุมมองแบบฟุบเข้าไปหารถเลยอะไรเงี้ย
ไอ้ทุกคนนี่โอ้โหโคตรเท่ทุกคนดูดิโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
นะครับเป็นดัมเทค
มาขับมุมมองนี้ก็ได้ปะ
เขาเรียกว่าดัมเทคเป็นเส้นนะเขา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 พูดเป็นเส้นใช่ปะ ไม่ใช่เป็นนะไม่ใช่เป็นเนื้อใช่ปะ
มามาเลี้ยวมาตามมาเลี้ยวตามมาไหนไหน
แต่แต่แต่
อุ้ยเป็นไงครับหกล้อจิ๋วมาแล้ว หกล้อจิ๋วคอกสูงนะครับ เฮ้ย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 ไปไงวะน่ะโอ้เกินไป
เออ
ไปเกินไป
รถแดงครับ
ไปนู่นแล้วอ่ะอะไรเป็นไง โอ้
จอดจอด
อันนี้เขาเรียกว่า
จอดจอดดูความเท่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารวยนะครับผมแบบว่าน้ำมันเหลือนะครับน้อยเกมเขาเลยขับเล่นนะครับ
น้ำมันเหลือ ก็เหลือเยอะอยู่นะ
เอา น้ำมันน้ำมันเหลือไงแบบว่าขับเล่นอะไรเงี้ย
น้ำมันผมก็เหลืออยู่
นี่เราใต้สะพานมาแล้วก็เลี้ยวขวามั้งเอ้ยเลี้ยวซ้ายดิ
อ๋อ เราขับได้แย่ได้ห่วยมาก
เฮ้ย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 เกือบคว่ำ ไหนวะ
อ้า
ซ้ายมือนะครับ
รถจะคว่ำเทเลอร์จะคว่ำอ่ะทุกคน
วันนี้เรามีงานขุดดินสองที่นะครับผมขุดบ่อสองที่เลยนะวันนี้ขุดท่อระบายน้ำแล้วก็ขุดบ่อตรงนี้เดี๋ยวเราจะขุดบ่อก่อน
ตาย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 
เดี๋ยวคลิปสองเราจะไปขุดท่อระบายน้ำนะครับ โอ้ ปีนฟุตบาทไปแล้วรอบนึง
เอารถดับเฉยเลย
นี่
เอาอยู่ดีๆรถก็ดับ
เดี๋ยวเข้ามาเลยครับเดี๋ยวเข้ามาเลย โอ
หลุด้พี่เมื่อกี้
ยตรงนี้ก็ชันเกิน
เมื่อกี้คัดหลุด
นะคารุดอ๋อรถดับ
ใช่พี่
แหมสุดยอด โอเคจอดตรงนี้แหละนะครับ มาได้เวลาแมคโครออกงานแล้วทีนี้ ลุยครับ ลุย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 
ตาม
ไปครับเอ้ยสุดยอดครับ อ่าต้องบีบแต่ไล่ก่อน <laughs>
เฮ้ยพี่ไม้ลงมาแล้วทุกคนพี่ไม้ขับ
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปขุดตรงโน้นก่อนปั๊มปั๊มเธอไปหน่อยเดี๋ยวพี่ขุดฝั่งโน้นก่อนก็ได้
เหยียบไหม ปาล์มขึ้นก่อนพี่เลยปาล์ม ดูที่ดูที่ดูดูที่เทยังปาล์ม ไอ้ตรงที่เครนอ่ะ
ตรงเลขยี่สิบหกอ่ะใช่ไหม
ตรงเครนอ่ะตรงเครนตรงเครนข้างเราเนี่ยเครนเหลืองๆอ่ะนะ
ครับผม แขนถึงมันอ่ะมา พร้อมพร้อม มาถอยตูดมา <laughs> โอ้ยก็กว้างเท่าไหร่วะเนี่ยสามเมตรยาวสิบเมตรโอเค รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวหันมุมกล้องแป๊บนึง เอามุมกล้องไหนดีวะโอเค มา ทำไมมันโหมันใส่ได้ตั้งสี่พันเลยอ่ะไอ้บุกี้ตัวเนี้ย
มาขุดได้สี่พันนะพี่แต่แต่รถมันใส่มันเอาเป็นหมื่นนะพี่
ใส่ได้เยอะมากเลย นี่เออตักได้เยอะดีว่ะคันเนี้ย อู้ทำไมลงเร็วจังวะ อ๋อพี่ไปปรับไว้เดี๋ยวพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ ปรับไว้ตั้งโอ้โหร้อยห้าสิบอ่ะ
แผน แผนมันไวอะพี่
พี่ปรับตั้งร้อยห้าสิบอะเกม คิดเอาละกัน มันไวเกินอ่ะ นี่ ขับมุมมองภายนอกรู้สึกว่าจะง่ายกว่าเยอะเลย เร็วมาก แค่นี้กำลังพอดีเลยปรับสักหนึ่งร้อยกำลังพอดีนะครับ
อันนี้เราก็ดูครับล็อกกี้ขึ้นขึ้นดินครับทุกคนแต่รถเราต้องขึ้นรถเราขึ้นดินให้กว่าครับบอกเลย
<laughs> เกี่ยวไม่โดน เกี่ยวไม่โดนนะเมื่อกี้ แอบเขินไปนิดนึง
ดูพี่ไม้แกครับขับรถแมคโครชำนาญกว่าผมอีกผมมีแต่กระโดด สูงสุดเลย
เดี๋ยวเราจะ ขับ เอ้ย เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะขุดฝั่งของเราก่อนนะครับ ค่อยข้ามไปฝั่งนู้นนะ อ้าว เต็มแล้วเหรอปาล์มทำไมเทไม่ลงวะ
ยังยัง
อย่างพี่ <laughs> มันรถไอ้ปาล์มตักได้หกหมื่นใช่ป่ะปาล์มรถเอง ร้อยห้าหมื่น
สี่หมื่น เอ้ยหกหมื่น
สี่หมื่น หกหมื่น
หกหมื่น
รถไอ้ปาล์มขนได้หกหมื่นพี่คิดดูว่า
โคตรเยอะอะ
สี่หมื่นก็ได้สี่หมื่นพอ
สี่หมื่น
ของผมคน
เฮ้ยตักง่ายดีว่ะตรงเนี้ย เอาพวกกี่นี่มาตักโคตรง่ายเลยมันตักได้เยอะดีนะสะใจ
ของผมไม่กี่พันของผมสองหมื่นห้ามั้ง
อากาศร้อนครับทุกคนร้อนมากเลย สงสัยต้องอาบน้ำอีกรอบแล้วนี่
เดี๋ยวผมจะไปซุ่มดูพี่ไม้อาบน้ำ
โคตรร้อน เป็นอะไรที่แบบว่าร้อนมากเลย เกมเราไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์กันไหม
ก็อยากไปอยู่นะพี่แต่เงินนะ
เราแบบว่าเราเราไปทำ YouTube ตรงนู้นนะปาล์มไหมว่าปาล์ม <laughs> ไปหาเมียที่นู่นเลย <laughs>
เก
ไปเปล่าเกิม
น
<laughs> ปาล์มใกล้เต็มยังนี่
พอแล้วพอแล้ว
โอเคไป มาเลยครับจาน
มา
จานถอยมาเลยครับจาน ไอ้หกล้อคู่ใจของเขาอ๋อลงลนลนระวังลนนั่นน่ะ
ไม่โหลดพี่ไม่โหลดครับระดับ professional
เออ professional ด้วยเป็นไง ถอยมาอีกหน่อย
อีกหน่อย
ถอยมาอีกถอยมาอีก
อีกหน่อยนะพี่ใกล้พี่หรือว่าตรงไหน
ถอยมาอีกถอยมาอีก โอเคนั่นแหละจัดไปเออตะแกรงแบบนี้เหรอชอบ ตะแกรงนี่เกมวาดเองเหรอ
ไม่พี่ไปแงะรถเขามา
เอาไปแงะมา
<laughs> มันก็รถอ้อยไงพี่ไอ้เมกาอ้อย
อ๋อเกมไปตัดออกใช่ไหม
มันมันเขามาประกอบเป็นแผ่นเขาเอามาประกอบทีละแผ่นกันพี่
แบบทีละแผ่นอ๋อมันเป็นแผ่นเป็นแผ่น
ใช่เนี่ยผมก็เรียงเอาเนี่ยแผ่นเนี่ย มีประมาณสามสิบกว่าอันได้มั้งแผ่นนี้ที่ผมมาติด
โอ้เทยังไม่หมดเลย
โอ้พี่ไม้ใจเย็นพี่
ที่เป็นไหนนี่ รถเกมใส่ได้เท่าไหร่นี่
สองหมื่นห้าพี่กำลังได้หมื่นกว่ากำลังได้หมื่นกำลังได้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าเอง
คันเนี้ย สองหมื่นห้า เออใกล้จะเต็มแล้ว
หมื่นห้าละ
หมื่นห้าละ อีกประมาณสามตัก สามตักน่าจะเต็ม
หมื่นเก้า
เฮ้ยเทยังไม่หมดเลยนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
พี่ผมไปเจออยู่แล้วผม
<laughs>
แล้วบางปามหายไปไหนนะอ๋อมาละมาละบางปามมาละ
อู้ เสียปามมาแล้วเออแบบนี้แหละมันจะได้แบบทันรอบกันหน่อยใช่ไหม เต็มยังเกม
อะไรนะพี่
เต็มยัง
ใกล้แล้วพี่กัดเดียว
แบบเดียวใช่ไหมโอเคจัดไป มาเสียปามต่อคิวถอยเข้าเลยเสียปาม
มา เต็มแล้ว
โอเค
อ๋อรถผมใส่ได้สามหมื่น อือ รถหนักอีกแล้วดูโช้คหลังเรายุบไปแล้วนะครับทุกคนครับ
มาเลยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิ๊ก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 
เราวิ่งซ้ายนะทุกคนครับ
<laughs> แต่ลมครับแต่ลมลมจากปาก
แต่เขาให้วิ่งขวา ไม่คือลือเอาซะเลย
คือลือนี่คืออะไรคือลือ
ผมก็ไม่รู้ว่าไม่คือปาล์มเอเทตรงไหนอะอ๋อตรงข้างตรงนี้เหรอ ทำไมไม่เทเข้าไปลึกกว่านี้ปาล์ม ฮัลโหลไม่พังแล้วมั้ง
เป็นของเพลงข้างเพลงเพลงเหลือง ผมต้องข้างเพลง
เพลงเพิ่ม
อันนี้สายจอยมันสั้นนะทุกคนนี่ผมก็เลยแบบนั่งอยู่อย่างนี้นะ <laughs> สายจอยมันโอ้แค่ห้าสิบเซนเองอะ
ของใครพี่
ฮะ
สายจอยใคร
สายจอยพี่นี่แหละมันสั้นไงพี่ต้องนั่งบิดตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไม่กลัวพี่จะหล่นแล้ว
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอโยกแป๊บนึง เอา
โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นดินต่อครับ ไปขึ้น พี จี จัมครับทุกคน
จะต้องซื้อสายจอยใหม่ซะแล้วจะได้แบบยาวๆหน่อยจะได้ไม่ต้องหันจะได้ไม่ต้องนั่งเอียง
อ่า
มาแล้วเสียเกมมาแล้วรวดเร็วทันใจครับ โอ้โหอู้ซิ่งมาเลยว่ะ
เรื่องเล็ก
ยอด
เรื่องเล็กเรื่องเล็กๆที่แปลว่ารัก
เออวันนี้เราไม่โคขับดีเลย
เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าฮีโน่เมกาผม แต่งเดิมๆครับ
ฮะ
เรียบๆครับทุกคนครับ
โอ้โหหน้างานนี้เราน่าจะขุดประมาณสี่วันนะเกมเลย <laughs> โคตรใหญ่อะ
ชิว เปิดรับคนเพิ่มไหมพี่
นะ อะไรนะ
เปิดรับคนเพิ่มไหม
ไม่แล้ว
หรือว่าไม่รับ
ไม่แล้ว
รับคนเพิ่มก็ ถ้ารับ
เกียนเกียนอีกเนาะพี่เนาะไม่หวัดไม่ไหว
ใช่เกียร์อีกแต่ว่าแต่ว่าไอ้น้องน้องคนน้องพี่คนเมื่อวานอ่ะมันมันก็ว่าอยากเล่นด้วยอยู่นะ
เอาเอาไปพี่
แต่ว่าถ้ามันเข้ามามันน่าจะแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาหรอกมั้ง
เนาะ
ตั้งแต่ก็มีเวลา
ต้องมันต้องหาแอปหาอะไรแบบหาแอปแบบว่าแอปหาเงินอะไรของมันอีกอะ
เฮ้ยแต่ว่าแอปหาเงินนี่อาจจะแบบ กดกดลิงก์ตัวเองไงพี่แล้วตัวเองได้เงินเยอะนะผมบอกเลยนะ ไม่เชื่อผมว่า
หนึ่งปลาไปแล้ว
บอกให้ บอกให้คนดูบอกให้คนดูกดลิงก์ตัวเองอ่ะ แล้วเราจะได้เงินเยอะมากเลยนะพี่
มาถอยมาเลยถอยมาเลย ไดยินเสียงเฮ้ย <laughs> เสียงถอยนี่โคตรนักเลงอ่ะ นักเลงแท้เสียงถอยนี่นักเลงแท้
นักเลง
รถเกมนี้มองง่ายเวลาเทดินอ่ะ
มันต่ำอะพี่
ไม่มันมันมันมีตะแกรงไงเรามองเห็นไง
เยอะดู อ๋อ มันมีรูด้านในใช่ไหมพี่ เป็นน้ำ
ใช่
เท่ไหมล่ะ <laughs> ดำผมเท่ไหมล่ะ
เอาเทยังไม่หมดเลยโหอะไรวะรีบจัด <laughs> อะไรวะ
ต่อไปเดี๋ยวถ้าคุณไม่ถึงก็ต้องเอาบูมยาวแล้วนะผมว่า
ไม่เราก็ไปอีกฝั่งหนึ่งไงแต่ว่าเราเอาฝั่งนี้ก่อน บูมยาวน่าจะตีลังกาข้ามบ่อไปเลยอ่ะดูทรงละเวลาขุดอ่ะ <laughs> เชื่อพี่ป่ะ <laughs> แล้วก็ไอ้โกเวเออตีลังกาข้ามบ่อไปเลยอ่ะ เราหาแมคโครใหม่ไหมเกมที่เห็นแมคโครคันหนึ่งอ่ะ
อันไหนอ่ะ
สวยอยู่นะในเว็บอ่ะ ดินเยอะเอาเรื่องนะตรงนี้นะขุดขายได้แบบว่าหลายรอบมาก ตรงเนี้ย ขุดขายได้แบบว่า หลายรอบโอ้ย เห็นเสียปาล์มวิ่งผ่านกระจกมาเมื่อกี้กระจกมองหลังแวบเลย นี่มาแล้ว
คืออะไรอ่ะให้เล่นอะไร
จะเต็มยาง
หกสิบหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วพี่
ดินโคตรเยอะอะเกมลึกด้วยนะเนี่ย โคตรลึกอะ
มาละมาละพี่เก้าสามเปอร์เซ็นต์ละการเที่ยวการเที่ยว
เอาอีกตักเดียวตักเดียว นี่ เฮ้ยดินหล่นดินหล่น โอ้ย เต็มแล้ว
เอาเต็ม
ไปไป มาครับสิบล้อมาเลย
มาอ๋อรถดับ
เอา
ออกตัวรีบออกตัวรีบไปพี่
เอาไม่ไม่มันดับจริงเหรอ
ไม่พี่ผมกลับคืน
โอ้โหเกิน มาว่า
เหมือนจริงครับพี่เหมือนจริงเรารีบ
มาเลยมาเลยอ๋อเหมือนเหมือนจริงใช่ไหม
ใช่
ออกออกตัวออกออกตัวรถดับแม่ตำนาน
เอ้ย ไอเรากันชนนี่คือเราชนไม่ได้โอ้โห เพราะว่าอยู่ทำไมรถผม ไอ้ปะไอ้ barrier ป้องกันนี่ เราชนไม่ได้ ตกใจหมด
เฮ้ยขนาดพี่ล้วงลงไปลึกแล้วนะเนี่ยดินยังไม่หมดอ่ะเกมโคตรลึกอ่ะประมาณสองเมตรได้มั้งนี่ ลึกมาก จริง โอ้อากาศทำไมร้อนจังวะทุกคน อ่าตักเอานะเนี่ยตักเอานะเนี่ยอ่า
เบียร์สักขวดนะพี่เอาเบียร์สักขวดนะถ้าร้อนแบบนี้
อะไรนะ
เราร้อนแบบนี้เบียร์สักขวดนะ
เฮ้ยพี่ไม่กิน
เอออร่อย
<laughs> เกมกินเนี่ย
ผมก็กินอยู่นิดหน่อยแต่ผมน่ากินสปายมากกว่าผมชอบอะไรหวานๆไม่ชอบอะไรจืด
เฮ้ย น้ำตาลเนี่ยหวาน
ๆ <laughs> เอาเบียร์ใส่น้ำตาลผมก็กินอยู่
<laughs> พี่ไม่เคยกินเหล้าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่ เหล้าเบียร์ไม่กิน นี่แบบอย่างที่ดีนะครับน้องๆดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยวเป็นตัวอย่างนะทุกคนชีวิตเจริญแน่นอนครับ เชื่อผมจากประสบการณ์จริงครับมีเงินใช้ครับทุกคน ใช้แต่ใจเยอะเกินจะไม่มีเงินแดกครับ
<laughs> เอามาแล้วครับเสียเกมมาแล้ว
เนี่ยทุกคน อ๋อตอนนี้ก็ คลิปก็สิบเจ็ดนาทีแล้วพี่มาผมปิดคลิปมานะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับที่อยู่กับเกมครับ
หืม อ๋อเลิกงานแล้วใช่ไหมนี่
จุ๊บ ใช่พี่
อ๋อได้เวลาเลิกงานแล้วครับทุกคนเกียร์ที่อ่ะ
สิบเจ็ดนาทีชิวๆ
โอ้ ได้เวลาเลิกงานแล้วครับทุกคน โอ้โห ปาล์มได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่
ได้เที่ยวเยอะกว่าเพื่อน
ฮะ
ได้ได้เยอะกว่าเพื่อนตามเพื่อน
ไม่กี่ปาล์มปาล์มได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่
น่าจะหกสิบละ พอละ
หกสิบแล้วโอเคเอาพอแล้วเหรอ
ตอน สี่สี่หมื่นพอดี
เฮ้ยทุกคนอ๋อเลี้ยวลงอันนี้เฉยเลี้ยวลงบ่อเฉยเลยว่ะ แต่เราหันรถก่อนนะครับหันรถก่อนหันรถก่อน นี่เป็นไง หันรถแบบดิจิตอลดิจิตอลเป็นไงโอ้โห เป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวฟ้าวมากเลย แต่เวลาเลิกงานครับตอนนี้บ่ายสองแล้วอยู่ตั้งแต่เช้าได้กี่รถเองอ่ะได้คนละสามสี่รถนะ
ผมผมได้สองรถ
สาม
เห็นได้สองรถเหรอ
ครับ เฮ้ยตอนแรกเงินผมแค่เจ็ดสิบสองดอลตอนนี้ลดมาเหลือหกสิบเก้าดอลเหมือนเดิมคนดูโคตรร่วงพี่ของจริงเลยนะผมพูดจริงเลยนะ
นี่อันนี้ขึ้นแบบ ขึ้นภายใน
คนดูร่วง ต้องต้องทำมอดเกมฟาร์มแจกเงินออกสักคันแล้วแหละ
<laughs>
เพราะว่าช่องหลักจะไม่เล่นเกมจะไม่เอาเกมบัฟละ
ใช่เหมือนกันถ้าเราพลาดไปแจกนี่แบบว่าจบอะเกมบัสเกมฟาร์มที่เราทำมา
ใช่พี่คนเปลี่ยนคนดูจะเปลี่ยนทันทีนะ
ใช่แล้ว เราเอาสายนี้แหละช่องหลัก เกมตรงไหมพี่ขึ้นตรงไหม
ตรงแล้วพี่ อีกฝั่งไม่ตรง
ยอดเป็นไงอันนี้พี่ขึ้นแบบภายในเลยนะเนี่ย
ใช่อยู่
โคตรเซียนอะ
เอารถกลับบ้านเหรอพี่
เปล่าพี่เอาขึ้นไว้
อ๋อ
ได้มานี่โอ้โหสุดยอดเป็นไงขึ้นแบบมืออาชีพครับโอ้โห ไม่มีใครขึ้นได้แบบนี้อีกแล้วนะครับ เอาละเราก็เลิกงานแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็เดี๋ยวขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม